ลุงคำเล่าว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องสะอื้น เสียงดังกล่าวนั้นโศกเศร้าสะเทือนใจยิ่งนัก พอลุงคำหันกลับไปมองข้างหลัง ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งใส่ชุดสีขาว ผมยาวปิดหน้า ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ดังนั้นชาวบ้านจึงได้เชิญหมอผีมาทำพิธี จึงได้รู้ว่าหญิงสาวที่ลุงคำฝันเห็นนั้น คือวิญญาณของผู้หญิงที่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และถูกฝังไว้ในโง่นหนองแห้วแห่งนั้น โดยไม่มีใครนั้นรู้มาก่อนเลย ในอดีตกาลนานมาแล้ว ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคใต้ของ สปป.ลาว มีพื้นที่แห่งหนึ่งที่เป็นดินโนนสูงกลางทุ่งนา ซึ่งชาวบ้านนั้นเรียกว่าโง่น ตามภาษาอีสานนั้นก็หมายถึงดินที่เป็นดินโนนสูงที่เป็นเทือกตัวสูงกว่าระดับดินในรอบๆ ทั่วไป โง่นหนองแห้วนี้ในสมัยก่อนเป็นที่ลับหูลับตาคน ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และพุ่มไม้ทึบ และจะมีเสียงลมพัดหวีๆ ในช่วงกลางคืน ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ในแถบบริเวณนั้นจะไม่มีใครนั้นกล้ากายเข้าไป โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน เพราะได้เขาเล่าลือกันว่ามีผีดุที่สถิตอยู่ในพื้นที่แห่งนั้น และเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าในสมัยก่อน มีชายคนหนึ่งชื่อว่าลุงคำที่เป็นชาวนาขยันขันแข็ง วันหนึ่ง ในขณะที่ลุงคำนั้นเดินกลับจากทุ่งนาในช่วงค่ำมืด ลุงคำนั้นได้ตัดสินใจใช้ทางลัดโดยเป็นทางผ่านโง่นหนองแห้ว เพราะคิดว่ามันจะรวดเร็วกว่า พอเขาเดินไปถึงบริเวณโง่นหนองแห้ว ก็มีเสียงลมพัดหอนมาอย่างแรงดังขึ้น ก่อนที่เขาจะเห็นเงาลางๆ สีดำลอยผ่านหน้าเขาอย่างรวดเร็ว ลุงคำเล่าว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องสะอื้น เสียงดังกล่าวนั้นโศกเศร้าสะเทือนใจยิ่งนัก พอลุงคำหันกลับไปมองข้างหลัง ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งใส่ชุดสีขาว ผมยาวปิดหน้า ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอชี้ไปข้างหน้าแล้วก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา หลังจากวันนั้นมา ลุงคำก็ล้มป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ นอนไม่หลับ ฝันเห็นหญิงสาวคนนั้นทุกคืน ดังนั้นชาวบ้านจึงได้เชิญหมอผีมาทำพิธี จึงได้รู้ว่าหญิงสาวที่ลุงคำฝันเห็นนั้น คือวิญญาณของผู้หญิงที่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และถูกฝังไว้ในโง่นหนองแห้วแห่งนั้น โดยไม่มีใครนั้นรู้มาก่อนเลย สำหรับตำนานโง่นหนองแห้วนี้ คนผู้เฒ่าผู้แก่นั้นเล่าว่า เมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว โง่นหนองแห้วนี้เคยเป็นที่อยู่ของครอบครัวหนึ่งที่มีลูกสาวชื่อว่าคำแพง เป็นผู้หญิงที่ใจดีและงดงาม ซึ่งเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆหลายๆคนในหมู่บ้าน แต่โชคร้ายที่เธอนั้นมาเจอกับชะตากรรมที่โหดร้าย คำแพงนั้นได้ตกหลุมรักชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโส ซึ่งเป็นชายที่กำพร้ายากจนไม่มีญาติพี่น้อง ดังนั้นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านรวมไปถึงพ่อแม่ของคำแพงนั้น จึงไม่เห็นด้วยกับความรักของพวกเขาทั้งสอง แล้วบังคับให้เธอนั้นไปคบกับคนที่มีฐานะที่มาจากต่างหมู่บ้าน คำแพงรู้สึกเสียใจอย่างมาก และพยายามหลบหนีหลายๆครั้งเพื่อไปหาโสที่เป็นผู้ชายที่เขารัก แต่กลับถูกคนในครอบครัวนั้นจับได้และก็ได้ขังไว้อยู่ในบ้าน และว่ากันว่าในคืนหนึ่งคำแพงนั้นได้ตัดสินใจหลบหนีอีกครั้ง แต่คราวนี้ก็ถูกชายที่พ่อแม่นั้นจัดหาให้คบหาด้วยนั้น ตามตัวทันที่โง่นที่มีชื่อว่าโง่นหนองแห้ว ผู้ชายคนนั้นรู้สึกโกรธอย่างแรงที่คำแพงนั้นปฏิเสธความรักของเขาทุกๆอย่าง เขาจึงได้ใช้กำลังบีบคอคำแพงนั้นจนขาดใจตาย แล้วก็เอาศพเธอนั้นฝังไว้ที่โง่นหนองแห้วเพื่อปิดบังความผิด ดังนั้นวิญญาณของคำแพงก็สถิตอยู่ในโง่นหนองแห้วนั้นตลอดกาล พร้อมกับความโศกเศร้าเสียใจอย่างแรง โดยที่ไม่มีใครนั้นรู้เรื่องนี้มาก่อน แม้แต่ครอบครัวของคำแพงเองก็ยังไม่รู้เลย และนั้นก็เป็นเรื่องเล่าตำนานที่เล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และในปัจจุบันนี้โง่นหนองแห้วนั้นก็ยังเป็นที่ล่ำลือกันว่า มีคนเห็นผีผู้หญิงที่ใส่ชุดขาว ที่อยู่ใต้ต้นกกกอกใหญ่อยู่ในโง่นหนองแห้วนั้นในช่วงกลางคืน และอยู่ในค่ำคืนของวันพระใหญ่ จะมีเสียงผู้หญิงนั้นร้องไห้เบาๆที่ดังมาจากต้นไม้ใหญ่ที่เป็นต้นกกกอกอยู่ในโง่นหนองแห้วนั้น ในเวลาที่มีคนเดินผ่าน ในวันหนึ่ง เด็กชายที่ชื่อน้อยที่เป็นคนอยู่ในบ้านดังกล่าวนั้น หลังจากที่เขานั้นเลิกเรียนในช่วงแลง ไอ้น้อยมันก็ได้ออกไปหาควายตามเคย อย่างที่มันนั้นไปหาในตอนแลงทุกๆวัน และในวันนั้นไอ้น้อยไม่ได้พบควายของตัวเอง เขานั้นได้เดินหาทั่วทุกมุมของทุ่งนาแล้ว แต่ว่าไม่พบ ในขณะที่เขานั้นเดินกลับ เขานั้นได้ยินเสียงควายร้องที่โง่นหนองแห้ว ไอ้น้อยคิดว่าคงจะเป็นควายของตัวเองที่ขึ้นไปกินใบไผ่ที่โง่นนั้น เพราะอยู่ที่ป่าโง่นหนองแห้วนั้นมีต้นไผ่อยู่มากมาย และในเวลานี้ก็เกือบมืดซุ่มแล้ว ไอ้น้อยก็ตัดสินใจขึ้นไปดูที่นั่น พอเขาขึ้นไปก็ปรากฏว่าเป็นควายของเขาเอง ที่กำลังกินใบไผ่อยู่ที่โง่นหนองแห้ว ไอ้น้อยก็รู้สึกดีใจที่พบควายของตัวเองแล้ว พอไอ้น้อยนั้นกำลังจะไล่ควายของตัวเองนั้นกลับเข้าสู่หมู่บ้าน สักพักหนึ่ง ไอ้น้อยนั้นก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ดังแว่วมาในหูของเขา และบวกกับสายลมที่พัดอย่างแรง พัดเอาต้นมะกอกขนาดใหญ่นั้น ที่ทำให้หน่วยมะกอกที่เป็นจำนวนหลวงหลายนั้น หล่นลงมาทั้งหน่วยสุกและหน่วยดิบ และที่แปลกไปกว่านั้น ลมมีเฉพาะแต่อยู่ในเขตบริเวณใต้ต้นมะกอกใหญ่นั้นราวๆกับว่ามีคนตัวใหญ่ขึ้นไปเขย่างา ไอ้น้อยรู้สึกกลัวกับบรรยากาศในขณะนั้น เพราะเขาเองนั้นก็เคยได้ยินเกี่ยวกับตำนานโง่นหนองแห้วนั่นอยู่บ้าง ในเวลาเดียวกันนั้น ในขณะที่ไอ้น้อยกำลังจะเดินออกจากสถานที่แห่งนั้น ก็ได้มีร่างผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดขาว ผมยาว ตาแดงก่ำ ยืนร้องไห้สะอื้นอยู่ใต้ต้นกกอกใหญ่นั้น สักพักหนึ่ง ร่างหญิงสาวคนนั้นก็ลอยวูบมาตรงหน้าของเขาอย่างรวดเร็ว จากนั้นเด็กชายน้อยก็วูบสลบไป ส่วนพ่อกับแม่ของไอ้น้อยนั้นก็รู้สึกเป็นห่วง เพราะว่าปกติแล้วลูกชายของตัวเองนั้นไม่กลับบ้านดึกๆดื่นๆอย่างนี้ และนี้ก็เกือบ 2 ทุ่มแล้ว แต่เขานั้นก็ยังไม่กลับมา ดังนั้นพ่อกับแม่เขาจึงได้ชวนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนั้นออกค้นหา ซึ่งเป้าหมายของพวกเขานั้นก็คือ เขตทุ่งนาที่ไอ้น้อยนั้นเคยไปไล่ควายตามปกติ แต่พวกเขานั้นก็ยังไม่พบตัวไอ้น้อย และออกค้นหาทั่วทุ่งนาแล้ว แต่ก็ยังไม่พบ แล้วเวลาก็ล่วงเลยมาเกือบ 4 ทุ่มแล้ว จากนั้นพ่อของไอ้น้อยนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า ยังมีสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ไป นั่นก็คือโง่นหนองแห้ว ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจขึ้นไปค้นหาที่โง่นหนองแห้ว พอพวกเขานั้นเดินทางขึ้นไปถึง ก็ปรากฏว่า ลูกชายของตัวเองนั้นนอนสลบอยู่ที่ใต้ต้นกกกอกขนาดใหญ่ และที่แปลกไปกว่านั้น หน่วยมะกอกที่เป็นหน่วยดิบและหน่วยสุกหล่นเต็มพื้นกระจัดกระจายในบริเวณแถบนั้น และหลังจากนั้นพวกเขานั้นก็ได้เอาตัวไอ้น้อยนั้นกลับบ้านอย่างรวดเร็ว พอเมื่อถึงบ้าน ผู้เป็นแม่ของไอ้น้อยนั้นก็ไม่รอช้า เขาก็รีบไปตามหมอไสยศาสตร์มาดูอาการของลูกชายเขา พอหมอมาถึงแล้ว หมอก็เริ่มทำพิธีกรรม และสักพักหนึ่งก็ได้พูดออกมาว่า เด็กคนนี้มีกรรมคู่กันมาแต่ชาติก่อนกับวิญญาณที่อยู่ในโง่นหนองแห้วดังกล่าวนั้น ในชาติแต่ก่อนนั้น เขาเป็นเพื่อนที่สมรู้ร่วมคิดกับผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงที่เป็นผีที่อยู่ในโง่นหนองแห้วนั้นเสียชีวิตในชาติก่อน และเขานั้นได้เห็นผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปในเขตบริเวณของเขา จากนั้นเขาก็เลยมีความอาฆาตแค้นเกิดขึ้น และหมอก็ยังได้บอกอีกว่า ถ้าจะทำให้เด็กชายคนนี้ฟื้น ก็จะต้องได้ทำพิธีไปขอขมาลาโทษ และทำอาหารหวานคาวไปถวาย และก็ทำบุญกุศลนั้นให้กับเขา เพื่อให้วิญญาณดังกล่าวนั้นได้ไปสู่สุคติ และหลังจากรุ่งเช้าวันต่อมา พ่อกับแม่ของไอ้น้อยนั้นก็ได้นิมนต์พระ และได้จัดอาหารหวานคาวไปทำพิธีที่โง่นหนองแห้วนั้น เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษในชาติที่แล้วที่ลูกชายของตัวเองนั้นได้ทำไม่ดีให้กับเขา และหลังจากนั้นวันต่อมาลูกชายของเขานั้นก็รู้สึกตัว แล้วก็ค่อยๆ หายดีเป็นปกติในอีก 2-3 วันต่อมา และนับตั้งแต่วันนั้นมา เรื่องราวเกี่ยวกับผีวิญญาณที่โง่นหนองแห้วนั้นก็ค่อยๆ เงียบลง และก็ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ หรือว่าเห็นวิญญาณหญิงสาวคนดังกล่าวนี้อีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ ถ้าถูกใจขอคนละหนึ่งไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ